สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปเจาะเบาะแสที่ใหญ่ที่สุด
ในประวัติศาสตร์ของวันพีซคำใบ้ของสมบัติวันพีซ
ที่อาจารย์ โอดะซ่อนไว้ตลอด 28 ปี และตอนนี้มันอาจถูกเปิดเผยแล้ว ผ่านตอนที่ 1137 กับตัวละครลึกลับอย่างแชมร็อก ทุกคำพูด ทุกฉากล้วนชี้ไปยังสิ่งเดียวกัน
ความหมายแท้จริงของวันพีซ
อาจอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ตลอดระยะเวลากว่า 28 ปีที่วันพีซตีพิมพ์มา สมบัติวันพีซยังคงเป็นความลับที่แน่นหนาที่สุดในโลกของมังงะ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันคืออะไร แต่ในตอนที่ 1137 ที่เพิ่งตีพิมพ์เมื่อต้นปี 2025 อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เพราะหนึ่งในทีมงานของอาจารย์ โอดะได้เผยว่า ถ้าอยากเข้าใจตอนนี้จริงๆ ต้องรู้ก่อนว่า One Piece คืออะไร คำพูดนี้เพียงประโยคเดียวทำให้แฟนๆ ทั่วโลกเริ่มขุดทุกเฟรมอย่างละเอียดอีกครั้ง ในวงการแฟนวันพีซมีข้อมูลหนึ่งที่สร้างแรงกระเพื่อมอย่างมาก เมื่อมีการพูดถึงตอนที่ 1137 ว่าจะเข้าใจได้จริง ก็ต่อเมื่อรู้ว่า One Piece คืออะไร จากคำพูดของบรรณาธิการคนใหม่ของอาจารย์ โอดะ ฟุคุดะ จุนยะทำให้หลายคนเริ่มเชื่อว่าโอดะอาจซ่อนคำใบ้สำคัญที่สุดไว้ในตอนนี้เอง เป็นตอนที่เชื่อมโยงระหว่างปริศนาแห่งสมบัติกับความหมายแท้จริงของคำว่า One Piece ที่โลกทั้งใบกำลังรอการเปิดเผย ในตอนดังกล่าวเราได้เห็นแชมร็อก ตัวละครใหม่ที่เพิ่งปรากฏตัวเป็นครั้งแรก เขามีบทบาทสั้นแต่ทรงอิทธิพล เพราะคำพูดและเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเขา สอดคล้องกับธีมหลักของเรื่องทั้งหมด ความเป็นหนึ่งเดียวที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์ของโลกวันพีซ ตอน 1137
เริ่มต้นด้วยฉากของฮัจจารุดิน
ที่ประกาศเจตจำนงว่า เขาจะรวมชนเผ่ายักษ์ทั่วโลกให้เป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ธงของเอลบัฟ จุดนี้ดูเหมือนเป็นเพียงการเล่าเรื่องย่อย แต่อาจารย์ โอดะกลับวางให้มันเชื่อมโยงกับแนวคิดของวันพีซอย่างแนบเนียน
เพราะสิ่งที่ฮัจจารุดินพูด สะท้อนถึงความตั้งใจเดียวกับราชาโจรสลัด
โกดีโรเจอร์ ที่เคยกล่าวว่าเราทุกคนคือชิ้นส่วนของสิ่งเดียวกัน และที่สำคัญหลังจากตอนนี้จบลงก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่ในตอนต่อมา การเปิดเผยของอักษรฮาเล่ที่เปลี่ยนมุมมองของประวัติศาสตร์โลกอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนๆ เชื่อว่าตอน 1117 คือบทนำของความจริงที่จะพาไปถึงคำตอบของสมบัติวันพีซ แชมร็อกในก่อนท้ายยังพูดถึงแผนของรัฐบาลโลกที่ต้องการทำให้เกาะเอลบัฟตกอยู่ใต้อานัตของพวกเขา พวกเขาต้องการรวมโลกไว้ภายใต้สันติภาพแบบบังคับ ซึ่งตรงข้ามกับแนวคิดของลูฟี่ที่ต้องการอิสระและการรวมผู้คนด้วยหัวใจไม่ใช่อำนาจ นั่นทำให้เริ่มตีความว่าวันพีซอาจไม่ใช่ทอง สมบัติ หรือเทคโนโลยีโบราณ แต่คือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการรวมเป็นหนึ่งเดียวของมนุษยชาติ หรือกล่าวได้ว่า สมบัติที่โรเจอร์พบ คือความเข้าใจในโลกที่แตกแยกมานานนับศตวรรษ อาจารย์โอดะเองเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อหลายปีก่อนว่า One Piece เป็นของจริงที่จับต้องได้ ไม่ใช่เพียงความฝันหรือมิตรภาพ แต่เมื่อมองจากตอนนี้อาจหมายถึงของจริงที่สื่อถึงแนวคิดเชิงสัญลักษณ์ บางสิ่งที่เป็นวัตถุแต่สะท้อนอุดมการณ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียว
ฉากที่แชมร็อกมองมายังหลุมศพจำนวนมากในตอน 1137 ก็อาจนำมาเชื่อมโยงกับอดีตของศตวรรษต้องห้าม ว่าการล่มสลายของอาณาจักรโบราณ เกิดจากความแตกแยกในหมู่มนุษย์ ไม่ใช่จากพลังของอาวุธโบราณ การมีอยู่ของหลุมศพเหล่านั้น คือรอยแผลของการไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เมื่อโรเจอร์และพรรคพวกเจอวันพีซพวกเขาถึงหัวเราะ ไม่ใช่เพราะมันตลก แต่เพราะพวกเขาเข้าใจแล้วว่า โลกทั้งใบสู้กันมาหลายร้อยปี ทั้งที่คำตอบของทุกสิ่งคือความสามัคคีที่ถูกลืมไปนั่นเอง แต่บางทฤษฎีว่า One Piece อาจเป็นสิ่งที่รวมพลังของผู้คนทั่วโลก เช่น บันทึกแห่งโลกเดียว หรือเครื่องมือที่เชื่อมเสียงของมนุษย์ทุกคนเข้าด้วยกัน ซึ่งอาจอธิบายได้ว่าทำไมอาจารย์โอดะถึงบอกว่าตอน 1137 จะเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่า One Piece คืออะไร ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริง สมบัติวันพีซจะไม่ใช่เพียงขุมทรัพย์ของโรเจอร์ แต่คือพลังของมนุษยชาติทั้งหมดที่ถูกปิดผนึกไว้ และเมื่อมันถูกปลดออก โลกอาจกลับไปสู่สภาพสมดุลแห่งเสรีภาพอีกครั้ง สิ่งที่ลูฟี่เกิดมาเพื่อทำให้สำเร็จ ในอีกมุมหนึ่ง การที่ฟุคุดะบรรณาธิการใหม่ของอาจารย์โอดะรู้ความจริงของวันพีซแสดงให้เห็นว่าอาจารย์โอดะได้วางตอนจบไว้เรียบร้อยแล้ว และเริ่มสร้างเส้นทางสุดท้ายของเรื่องอย่างระมัดระวัง ทุกฉากในช่วงเอลบัฟและกอดวัลเล่จึงอาจเป็นการเตรียมฉากสำหรับการเปิดผนึกแห่งความจริง คำว่า One Piece ที่หมายถึงชิ้นส่วนเดียว อาจไม่ใช่เพียงคำเปรียบเทียบ แต่เป็นคำที่อธิบายโครงสร้างของโลกทั้งใบ เมื่อแต่ละเผ่า ชาติ และทะเลแยกออกจากกัน โลกก็แตกเป็นหลายชิ้น แต่สมบัตินี้คือสิ่งที่รวมทุกชิ้นให้กลับมาเป็นชิ้นเดียวอีกครั้ง และทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ตอน 1137 จะกลายเป็นตอนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดหลังความจริงถูกเปิดเผย เมื่อถึงวันที่อาจารย์ โอดะเผยให้เราเห็นสมบัติวันพีซอย่างแท้จริง เราจะย้อนกลับมามองตอนนี้อีกครั้ง แล้วเข้าใจว่าอาจารย์ โอดะได้บอกเราตั้งแต่แรกแล้วว่าวันพีซคือการรวมกันของทุกหัวใจในโลกใบนี้ สุดท้ายนี้คำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวันพีซอาจไม่ใช่ว่าสมบัติอยู่ที่ไหน แต่คือเราพร้อมหรือยังที่จะเข้าใจมันจริงๆ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ